เห็ดมันปู เจอเห็ดมันปูนะคะ สีเหลืองสวยมาก
เห็ดสีเหลืองๆเห็ดเหลืองเนี่ย บางคนบ้านเราเขาเรียกว่าเห็ด
นี่นะคะ
มันกบ เห็ดไคลแก๊บเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ
ภาษาพื้นบ้านสุรินทร์ก็ว่าไคลแก๊บ ถ้าภาษาเป็นทางการเขาเรียกว่าเห็ดมันปู มันปู
อ๋อ เจอเห็ดมันปูค่ะ
บางคนเขาเรียกว่าเห็ดก้ามปู เห็ดมันปูกินได้นะคะ
กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ครับกินได้ ตัวนี้เอาไปคั่วแล้วก็ไปลีงไปคั่วแล้วก็มาตำน้ำพริก
ไปคั่วไปลิง เนี่ยนี่ดอกสวยมากเลย
คือ
นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็ดมันปู โอ้ <laughs> หันใส่ตัวเอง
ใช่ เห็ดมันปูเห็ดมันปู
นี่นะคะ เห็ดมันปู กินได้นะคะทุกคน
มันเหมือนกับปราสาทตะแกเข้าใจไหม
โอ้
ปราสาทตะแกที่ขึ้นกับต้นไม้
ใช่ไหม
ที่ขาวๆ
อันนี้มันขึ้นกระดิน
อันนี้ขึ้นกับดินเอาไปคั่วเสร็จแล้วมาตำน้ำพริกใส่โหระพาสักนางรักสักหน่อยโอ้ยหอมอร่อยมากหรือไปหมกใส่เกลือและใส่
อ๋อ
ใบกะเพรา
อ๋อ
เมนูนี้เด็ดมากอร่อย
อ๋อ
แต่หัว
อีกแล้วค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดมันปูสีเหลืองสวยๆเลยนะคะ โอ้ย เยอะมากเลย
ถ่ายตรงที่มันเยอะๆให้มันเห็นหน้าตาดูแล้วมัน
นี่ค่ะ
เห็ดมันปู
นี่ค่ะ
มันอยู่ตรงที่อากาศมันร้อนชื้นเขาจะเกิดดีเนี่ย ตัวนี้มันน่าจะเป็นเห็ดกันโจด้วยหรือเปล่าเธอ
ไหน
นี่
เออ
ใช่ไหมเป็น
อันนี้เขาเรียกเห็ดปลวกใช่ไหม
เห็ดปลวก
ที่ทำไมมันขึ้นกับเห็ดไอ้มันปู
มันขึ้นได้หมดเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเคยเกิดมาเมื่อก่อน
อู้เดียว
เนี่ยครับ
อันนี้ดอกสวย
ดอกพวกนี้เป็นเนี่ยครับเขาจะอยู่ใต้ใบอย่างนี้เห็นสปอร์เขาไหมนี่สปอร์เขาเดินเนี่ยขาวๆเนี่ยสปอร์เห็ด
โอ้เด็ด
ไปถึงก็ตัดขามัน คือถ้าเราเปิดหน้าดินไปปุ๊บเชื้อเขาจะตายเลยเพราะว่าแดดส่องนะพยายามเก็บเห็ดถ้าอยู่สภาพนั้นจะดี เพราะว่าเชื้อที่เขาตายโดนแดดส่องเขาอยู่ได้ไม่นานนะโดนแดดส่องก็ตายเลยเขาเป็นอะไรเป็นอะไรที่อ่อนแอมาก
เชื้อเห็ดเหรอ
เพราะมันเป็นเชื้อราเป็นสปอร์
เดี๋ยวจะเก็บไปให้ยายบี
เออใหญ่ที่ตัว
กินเป็นไหม
กินเป็น
นี่ค่ะได้อีกแล้วนะคะ เห็ดมันปู สวยๆ เก็บ
เห็นไหม ไปถึงก็เด็ดตีนมันก็ล้างน้ำ แล้วก็
เดี๋ยว เธอต้องไปกินอยู่ในคนเยอะๆนะ
กินคนเดียวกลัวใช่ไหม
มีใครช่วยเธอนะ
กลัวกู ขาตรงๆมานี่ ฉันเคยเมามาแล้วฉันกลัว เรื่องของเรื่องน่ะ ไม่กินสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก กลัวอู้
โอ้ มีแดดอะ
มาเก็บ แกมาขอเก็บก็เก็บไปพี่ผมไม่กล้ากินก็เก็บไป มาขอผมไม่ได้ว่าเลยนะอย่าให้เข้าสุ่มสี่สุ่มห้า
สวยๆเลย
คนอื่นมาขอเราก็ไม่ได้ว่าถ้าเราสิ่งใดที่เราให้เข้าไปได้ดีตัว
อะไรเอ่ย
หมากอะไรนะหมากนะ เห็ดน้ำหมากนะ
เห็ดน้ำมา
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อันนี้ไม่กล้าเก็บนะคะ
เก็บไปดู
ไม่เอา
เนี่ยเห็ดทาน
ได้เห็ดมาแล้วนะคะ ก็เหนื่อยนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูเห็ด ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ สวยงาม สวยๆ เห็ดสวยๆ